สวัสดีครับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีวันนี้มาพบกับนักรีวิวสินค้าจาก Power Buy ผมณัฐพลนักรีวิวสินค้าจาก Power Buy สาขาเจียฟ้าลำพูนวันนี้นะครับจะได้มารีวิวแอร์นะครับ MITSUBISHI HEAVY DUTY รุ่น ดี เอ็กซ์ เค สิบสาม วาย วาย ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าแอร์รุ่นนี้นะครับจะมีจุดเด่นอะไรนะครับ แล้วก็การทำงานอย่างไรบ้างนะครับผม ครับสำหรับแอร์นะครับ MITSUBISHI HEAVY DUTY นะครับรุ่น สิบสาม นะครับ ดี เอ็กซ์ เค วาย วาย ขีด ดับเบิลยู หนึ่ง รุ่นนี้นะครับ ยังมาพร้อมกับตัวออปชันต่างๆนะครับอาทิเช่นในส่วนของตัวระบบนะครับ Jet โฟร์ หรือว่าระบบกระจายความเย็นนะครับ ได้ไกลสูงสุดได้ไกลถึง สิบ เมตรนะครับ และยังมีสามารถนะครับปรับแรงลมนะครับได้สูงสุดถึง ห้า ระดับ ยังมาพร้อมกับในส่วนของตัวฟิลเตอร์นาโนนะครับที่ช่วยกรองฝุ่นหรือว่าฟอกอากาศภายในห้อง แล้วก็ช่วยลดนะครับกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ภายในห้องของ อ่าคุณลูกค้าได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ติดมาให้นะครับ ก็เป็นในส่วนของตัว High Power นะครับที่เป็นตัวทำความเย็นนะครับสูงสุดได้การถึง สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวนะครับสวิงนะครับขึ้นลงนะครับกับตัวเครื่องนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีระบบอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นระบบระบบนะครับ Auto Cleaning นะครับที่เป็นตัวระบบล้างนะครับสารเคลือบภายในตัวของเขาเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Air MITSUBISHI HEAVY DUTY นะครับรุ่น ดี เอ็กซ์ เค สิบสาม วาย วาย รุ่นนี้นะครับหากลูกค้าท่านใดครับที่ชื่นชอบหรือว่าสนใจนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ Power Buy ทุกสาขา หรือช่องทางออนไลน์นะครับ ผ่านตัวเว็บไซต์ power buy dot com หรือผ่านตัว Line Official หลักนะครับ แล้วก็หน้า Facebook หลักของสาขานั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ Power Buy โปรดีดีลแรงสุดคุ้ม และกลับมาพบกันใหม่กับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีผมณัฐพลนักรีวิวสินค้าจาก Power Buy สาขาลำพูนขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ